และรางวัลจะตกเป็นของใครไปรุ้นเอาเองที่บ้านนะคะ ไปรุ้นเอาเองที่บ้านเด้อ
ครบแล้วนะ
ว้าว โอ้ my god
จริงปะ
จริง
จริงเหรอ
มามา
จริง
มามา
ขอหัวใจห้าแสนก่อนได้ไหมอ่ะ
เอาหอม เอาหอมกันก่อน
ได้ต่อเวลาต่อเวลาต่อเวลา
ขอหัวใจในห้าแสนก่อนได้ไหม
หอม เดี๋ยวเดี๋ยว หอมกันก่อนก็ได้
อุ้ย
แล้ว
อ่ะแล้วเขาอยากหอมอ่ะเนาะทุก
ที่หลัง
ไม่ครบจริงหรือเปล่าเอาดีๆ
คน
จริงผมจริง
สิ
จริงดูอยู่
นี่
จริงไหมเหรอเราสามบ้านนะจุดจริงๆเลย
นี่ นี่เอ้ยจริงจริงกาย
กายพ่อม
อ่ะ
กายด้วย
ระหว่างรอตอนนี้นะ ใครที่ยังไม่ยืนยันรีบกดยืนยันก่อนเลยนะ เพราะเดี๋ยวตะกร้ามันจะเต็มทุกคนเพราะตะกร้ามันเริ่มขึ้นฮอตแล้วตอนนี้นะ
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวหอมหนึ่งหอมหนึ่ง โชว์พี่บอลลูนเดี๋ยวพี่บอลลูนดมให้ดู
โอ้ ยากับบ่ได้ดมเนาะโอ้ยเพิ่นจังแม่นขักเนาะอืม
เอาแล้วนะ
หนึ่ง
เอาพี่บอลลูนมา
อ่ะทุกคนเตรียมแค
ยืม
สอง
ปค่ะเตรียมแคป
อย่างหนึ่งสองอย่างหนึ่งสองอย่างเขาหอมแล้วแล้ว
เอาหอมเถอะ
<laughs> หอมเสร็จแล้ว
เอาคือไม่เห็น ฉันไม่ได้เห็นแม็กฉันไม่เห็นในไรชัดแม็กก็สร้างแล้วถือว่า
มาสิไทยให้
หอมไหม
ถือว่าโมฆะจ้าฉันไม่เห็นจ้า ถือว่าจะไม่เห็นจ้าโมฆะจ้า
อ่ะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนว่าหอมคืน
ฮะ
เออเอาหอมขึ้นเอาคนสีเบิ้งเอาเชือกขัดเอาหอมเขาขึ้น อ๋อ
เออดังปอมันนึก
ไม่
นี่ ต่อไปก็ถึง
ถึงเวลาของพี่บอลลูน
ปรี
นายสูเดเนาะมาด่าเลยเลย
เอามาเก่งเจ้าของ
เออ
เอาไหม
มาพี่น้อง
สูตรของเต็มดังเลยเด้อ
อืมสูขมิ้นค่ะอีดีได้เนาะ
มันไม่ได้ดมแต่คนดมได้เปิดออกมามันเหม็นเบิดเฮียน
ก็ได้แล้วเออ
เอียเปิดออกมามันเหม็นเบิดเฮียนนี่
เหม็นทั้งบ้าน เหม็นทั้งบ้านค่ะตอนนี้
โอเคค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
ๆ เลยนะคะ